แอบหยิบเงินไปมา100,000นี่ค่ะเอิงจะเอาไว้ในกระเป๋ากางเกง
ให้มันโผล่เห็นชัดๆแบบนี้เลย มาดูกันว่าจะโดนจับได้เมื่อไหร่
ส่วนเงินเอิงหยิบมาจากกล่องเงินล้านที่ไปเตรียมไว้แจกทีมงาน ซึ่งเราจะมาเช็คกันว่าถ้าเงินหายไปจะจับได้ไหม และจริงๆมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีห้ามทำตามกันนะคะ ยะน้อยมาแอบเห็นจู้ไว้
แค่ยายกับแม่มาทำอะไรนะ
เนื่องจากจำนวนเงินเยอะเลยมีแม่และยายมาคอยตรวจสอบ
ธนาคาร
แต่ยังไม่มีใครสงสัย
แกเบิกเงินสดมาเท่าไหร่อ่ะ
1 ล้านครับ
แล้วที่นี่มี security ปะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ลองแกล้งไปแซวๆเผื่อเขาจะรู้ตัว
อ้าว
แล้ว
ไปก็เดินไปส่องที่ทำหน้าครุ่นคิดเหมือนจะรู้หรือเปล่า
กล่อง
ฮะ อ้าว
จะรู้เมื่อไหร่วะ
จนเขาจะเริ่มเกมกันละ และแล้วก็ถึงเวลาถ่ายงานจริงก็ดำเนินรายการไปเรื่อยๆขั้นตอนเช็คเงิน
ไป จนถึง นับเงินแต่เงินอยู่นี่
โห ยังไม่รู้ตัวอีกต้องเฉลยแล้วมั้งเนี่ย เอาละค่ะ ต่อจากนี้คือเหตุการณ์จริงอุงเอิงจะโดนดุไหมไปดูกัน
คนพร้อมไปยืนที่จุดสตาร์ท
ครบล้านหนึ่งหรือเปล่า
เฮ้ย แก
ครบล้านหนึ่งปะคะแม่
900,000นะ เฮ้ย เดี๋ยวผมปรับตกรอบไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวปรับตกรอบไปป่ะ
นายธนาคารตอบครบค่ะ ยังไม่ทันนับเลย โดนจับได้นะ ไปเฉลยมากกว่าค่ะ SPD